กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ เช้าวันนี้นี่เรายังไม่ส่างซาจากการ ดูการ <laughs> จะว่าการเชือดกันก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะ ก็คือความโกลาหล ที่ลาวนั่นเองนะ เราก็จะมาพูดในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะอาจจะไม่ตรงกับ ชื่อคลิปเท่าไหร่นะความจริงเราอยากพูดเรื่อง เอ่อ เงินนะแต่ ก็จะให้ท่านไปดูเรื่องทองก่อนก่อนจะเข้าเรื่องเงินนะครับเราไปดูคลิปกันครับ
คำลง แล่นไปขายอ่า ก็คือเขาคิดนั่นแหละว่าเออมันลงลงและยิ่งมีพวกปั่นอยู่ใน เฟซบุ๊ก อยู่แล้วว่าราคาคำมันจะลงเหลือสิบล้านเหลือสามล้านเหลือสิบล้านเหลือห้าล้านแนวนั้นแนวนี้เนาะ แม่เคยว่าหลายเถื่อแล้วเห็นสร้างขี่อย่าเฝ้าขี่ตามสร้าง อย่าฟ้าว เบิ่งก่อน ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนพิจารณาก่อน แม่ว่าหลายเถื่อแล้ว เนาะ แล่นมาขายคำ ไม่ใช่เบิ่งหลักฐาน ถอนเงินมือนั้น สะพอเงินกีบสะพอเงินกีบมือนั้นหาตื้อ หาตื้อ ถอนเงินมาไหนเงินสดในห้างมีสองตื้อไปถอนมาใส่สามตื้อเนาะให้เบิ่ง ล่าว่า มีกี่บ่โอนมา เสียให้เบิ่งเด้อวันที่วันที่พร้อม จนหน่อยว่าอีนางว่าเอา เด้อ ลามีบ่โอนมาแน่อีละน้อยโอนมาสองตื้อสี่ ไอ้ทอโอนมาอีกรวมสามตื้อเงินในในห้าง มีสองตื้อรวมหาตื้อมือนั้น จ่ายเงินซื้อคำน้ำลูกค้า ตั้งแต่บาทละสามสิบล้าน ลงมาเศร้าเก้าล้านเศร้าแปดล้าน เนาะด้วยเลทมันเปลี่ยนลงมา เขาก็จำเป็นต้องเปลี่ยนตามเลท เออหลายๆคนก็เห็นหลายคนมาขายหลายคนก็ได้ขายแล้วก็ได้เงินแท้ ขอผู้ที่มาขายคำที่หันคำพอใจแล้วได้เงินแท้แน่ ตอนช่วง อ่าสามสิบล้านสิบเก้าล้านสิบแปดล้านที่ทัน ขายทัน โล่ขายซื้อเขาก็ซื้อให้ หลังจากซื้อปุ๊บ ในมือวันศุกร์ และ บซื้อจนแบบเต็มสต็อก หมดทั้งเงินบาทหมดทั้งเงินกีบ เลื่อนแล้วไปอยู่น้ำคำ หลายกว่าสิบกิโล อ่า จำเป็นเราก็จะต้องเอาคำดังกล่าวไปเปลี่ยน หรือไปขายเพื่อจะเอาคำตัวใหม่เข้ามา อีมีสั่งคำจนบ่ทัน บาทนี้ หลังจากเอาไปขายแล้ว หลังจากไปขายแล้วไหน แต่เวลาไป ไปขายเพื่อจะเอาเงินนี่มาซื้อ อีกเนาะสมมติในกรณีลูกค้าจะมาขาย ในกรณีลูกค้ามาซื้อเขาก็จะต้องมีคำขายให้ลูกค้า อีมีสั่งคำเขา มื้อละห้าโลห้าโลสองมื้อห้าโลเนาะ สองสาขารวมกัน ได้คำมาขาย และคำที่นำมาบัดนี้คำที่เอามา สบอสาขาใหญ่ครับเอาสาขาใหญ่ก่อน จำนวนประมาณสามร้อยกว่าบาท มือทำอิฐ วันเสาร์หมด ร้อยกว่าบาทหมดร้อยกว่าบาทแม่กระเดดคลิปลงไปแล้ว เหลือจำนวนอยู่ร้อยกว่าบาทในสต็อกใหม่ที่เอามานั้น ประมาณสามร้อยได้เนาะ ตื่นมาตอนเช้า ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น หมด ในหลอดใหม่ เข้าใจบอกแปลว่าคำเก่าเขาไปเปลี่ยนคำใหม่เอาเงินที่ซื้อได้ไปซื้อคำใหม่มาขาย แล้วหมด บัดนี้ เลทดีดขึ้นราคาคำดีดขึ้น เขาเห็นเลทบกคงที่ปุ๊บ เขาแจ้งลูกค้าบอกว่าใจอันลูกค้าตอนนี้นะ คือเขาบ่สามารถที่จะขายต่อไปได้แล้วเพราะว่าคำที่เขาไปเอามาน่ะ มันหมด หมดสต็อกในมือนะ แต่คันกูยังดึงดันขายต่อคำในห้างนี้บ่มี เพราะมันเป็นสต็อกอยู่แล้ว มันเป็นสต็อกอยู่แล้วมันมีแต่การที่มันมีคือการโซ่ให้ลูกค้าเห็นว่ามันมี แล้วเขาซื้อข่าวขายออกซื้อข่าวขายออกเขาต้องไปซื้อใหม่แล้วมาขายซื้อใหม่แล้วมาขายซื้อใหม่แล้วมาขาย แล้วเขาก็บริผลิตเองได้ บอกว่าแม่ค้าบ่ใจแม่ แต่คนเฮาเห็ดไปแล้วลุกมีไผเห็ดแน่ สุมเจ้าเห็ดบ่ สุมเจ้าเห็ดบ่ขอถามคำหนึ่ง เจ้าบอกว่าจะเป็นแม่ค้าข่อยก็เป็นแม่ค้า ในเมื่อค้าไปแล้วมันลุกไผสิค้า ซื้อข้าวบาทสักแปด ไปขายออกได้เสาห้า กลับมาขายคืน เสาหก คำดีดขึ้นสามสิบเอ็ด ข่อยลุกบาทละจักล้านข่อยถามแน่ ข่อยลุกหลายร้อยล้านข่อยยังบ่ปาก ข่อยย่านลูกน้องข่อยเครียดพาลูกน้องกินเบียร์ กินเหล้า เครียด มันเครียดหลายเด้ มันลุกหลายเด้ อ่า ส่วนยอดที่ซื้อบ่ได้ก็ต้องมานับหนึ่งกันไหม แล้วบอกว่าเออสิเอาแต่เป็นเงินบาทข่อยเนี่ยเป็นแม่ค้าเงินกีบรัฐบาลสั่งขายกีบ แล้วข่อยบอกปฏิบัตินั่นนี่เอาไว้ค่าดินค่าดอนค่าเฮือนค่าซ่านค่ารถค่าลางขายเป็นเงินกีบได้ เจ้าจะคอยมาเว้า แท้คอยเว้าตรงๆเลยเรื่องนี้อันนี้คอยเว้าแบบเปิดอกแหงหลักการพื้นฐานบ่ต้องหลอกตัวเอง เพราะว่าทุกมื้อนี่หมดเจ้าไปซื้อเครื่องชุมเจ้ากากเงินบาท ขายหมดเจ้าก็ต้องเอาเงินกีบนั้นไปแลกเอาเงินบาทเพื่อจะไปซื้อเครื่องตัวใหม่ มันปฏิเสธบ่ได้ บ่ต้องหลอกตัวเอง บ่ต้องมาโลกสวย ແລ້ວເຈົ້າເວົ້າແບບນັ້ນແລ້ວໃຫ້ຂ້ອຍໄປຊື້ຢູ່ໄສ ແລ້ວເຈົ້າມາຂາຍໃຫ້ຂ້ອຍແມ້ເງິນບາດ ຂ້ອຍຊື້ຂາຍໃຫ້ເຈົ້າກໍໄດ້ ບາດລະຊາວຫ້າລ້ານ ເຈົ້າມາຂາຍເงิນບາດໃຫ້ຂ້ອຍແມ້ ເລດຫົກສູນສູນມາແມ້ ຂ້ອຍຊິຂາຍໃຫ້ບາດລະຊາວຫ້າລ້ານນີ້ມາແມ້ ແລ້ວຂ້ອຍຊື້ຢູ່ໄສ ຂ້ອຍຢາກຖາມ
ครับเมื่อได้ฟังวิดีโอแล้วนะ ผมก็จะวิเคราะห์ไป ไม่เหมือนกับชื่อคลิปเท่าไหร่ <laughs> ก็คือ <laughs> ความจริง ชื่อคลิปนี่เขาสื่อความหมายว่า เอ่อ เรื่องเงินนะ <laughs> เรื่องการ การปฏิเสธเงินบาทนั่นเอง แต่เราจะวิเคราะห์ สิ่งที่พบใน ใน คลิปนี้ก่อน จุดที่น่าสนใจนะ การที่ จะ หอบทองออกจากชาวบ้านรอบนี้เนี่ย มันเป็นการสุมไฟระหว่าง สองอย่างพร้อมกัน นั่นก็คือค่าเงิน ซึ่งเราจะสังเกตเลยวันที่ยี่สิบหกนี้เงินลงสามครั้ง ทำให้ประชาชนนี่ ส่วนหนึ่งควันนี้ดีฟอร์ที่ถือเงินนะ เอ่อ อีกส่วนหนึ่งก็เราด้วยกัน โอ้โห ตุบบอตุบบอเยอะมากนะ <laughs> แล้วที่ขวัญกระเจิงมากกว่านั้น จุดที่เขาอยากได้คือทอง ก็คือการลงทอง ทองเริ่มลง ความจริงทองวันที่ยี่สิบหกเนี่ย มันยังไม่ลงเท่ากับเงินที่ลง ก็คือ ทำให้ตกใจกลัว ทองวันที่ยี่สิบหกจะเริ่มลง ลง การเตรียมการทีนี้ เราเรามาดูสื่อเจตนา ความจริงเนี่ยถ้าเขาไม่รู้ก่อน ร้านทอง ยายคนนี้แหละ ยาย เซโนยนะ เออ ถ้าไม่รู้ก่อน ทำไมเขาต้องเบิกเงินถึง ห้าพัน ห้าพัน ล้าน กีบมาเพื่อซื้อทอง มันจะมีการเทขายอย่างมโหฬารตามการคำนวณใช่ไหม เขาถึงทำอย่างนั้น เราจะเห็นว่าวันที่ยี่สิบหกนี้เริ่มลงนะ จนไปจนค่ำ ก็ไม่ไม่ไม่มากไม่มาย แต่วันที่เจ็ดคือวันที่ปิดทำการ ตลาดเงินไม่ได้สื่อออกมาว่า จะลงหรือไม่ลง แต่คนนี่คิดไปแล้วว่า โอ้โห ขึ้นมาวันจันทร์นี่เงินนี่ตกลงมาแน่แน่นอน อาจจะเหลือ สี่ สี่ สี่แสน ต่อ หนึ่งพัน บาท นู่นเลยนะ <laughs> คนคิด คนนี่มันห้ามไม่ได้นะ แล้วก็คิดไปเหมือนกันว่า ตัวเลขที่เขาบอกว่า ทองคำจะเหลือหกล้าน ห้าล้าน หกล้านน่ะ เขาอาจจะคิดไปว่า พอเปิดตลาดวันจันทร์นี่ ทองคำมันน่าจะอยู่ที่สิบกว่า ในในตอนขณะนั้นเนี่ยยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะเริ่มลงมากกว่าที่เจ็ด เขาก็ต้องรีบขายมีคนหนึ่งที่ออกคลิปนะ ว่าตอนฟังนี่คือยี่สิบแปด เขานี่เดินทางถือทองไปที่ร้านทองกว่าจะถึงทองลงมายี่สิบสี่นะ ก็คงได้ขายยี่สิบสี่นั่นแหละ <laughs> ก็ไม่รู้นะวันขายนี่คน คนเต็มจนเข้าคิวขายจนสนั่นเลยนะมาบุญทองกัน เป็นความสำเร็จที่สุดยอด แต่ในเมื่อเราวิเคราะห์ตรงนี้เราจะวิเคราะห์คนนี้ว่า ร้านทองเธอก็คงไม่มีเกินไม่มีมากนะประมาณสองร้านเท่าที่ฟังดูนะทำไมเบิกเงินจำนวนมโหฬารอย่างนี้มาแล้วร้านอื่นล่ะ ทั่วประเทศลาวเนี่ย คนจะแห่ไปขายทองมากมายนี่เขาอยู่เมืองเล็กๆเมืองเซโนไม่ได้ใหญ่ผมว่าเมืองเซโนนี่ไม่ใหญ่เท่ากับ เมืองปากเซด้วยซ้ำไป ในเวียงจันทน์ล่ะทีนี้ถ้าเราจะเห็นว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่ ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเช้านี่คือ เปิดเช้าขึ้นมานี่อัตราลงเต็มที่แล้วคนไม่ขายแล้วคนจะเริ่มทยอยเข้ามาซื้อ มันจะดีดกลับในช่วง สามสี่ โมงเช้าก็คือเปิดมาได้ไม่ถึง ชั่วโมงนะ คนมาซื้อมากเขาต้องดีดทองกลับละ ดีดทองกลับพอถึง เที่ยงเศษๆนิดนึงทองกลับไปอยู่ที่เดิมคือสามสิบ สามสิบเอ็ดล้านกีบ ต่อหนึ่งบาท เขาปิดตั้งแต่ก่อนนั้นถ้าเราดูแล้วเนี่ยทองสามสิบเอ็ดก็จริงนะแต่ร้านทองทั้งหมดไม่เกินสี่โมงเช้า ทุกร้านรวมทั้งคนนี้ คนนี้ก็ก็บอกว่าเขาขาดทุน ผมไม่เชื่อนะเขาก็มีโควต้าที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าได้ทองมา วันละกี่บาท นะเขาก็บอกว่าเอาทองมาขายทั้งหมดนี่สองร้านของเขาเนี่ยเอามาขายแค่สามร้อยบาททองนะ ทองสามร้อยบาทเองนะ <laughs> แล้วเงินซื้อตั้ง ห้าพัน ล้านกีบนะไปไหนอะทองนะ ใช่ไหมแล้วก็ยังบอกอีกว่าเงินไทยก็หมดด้วยไม่รู้ว่าหมดเท่าไหร่นะ ทองนี่ผมว่า เยอะมาก ที่ร้านนี้ได้ไป แน่นอนคำพูดก็เหมือน เหมือนอะไรเหมือนกับมีเหตุผล ก็คือเขาต้องปิดร้านทองไปซื้อทองมาลงใหม่ <laughs> ความจริงก็คือปิดเพื่อให้ดีดขึ้นถึงสามสิบเอ็ด ตอน ตอนที่คนมาซื้อหมดทองแล้วเนี่ยยังไม่ยังไม่เยอะ <laughs> ขายหมดนี่ยังไม่เยอะนะคือมันยังไม่ดีดถึงสาม สามสิบล้านกีบ ก็ต้องปิดแล้วปิดเพื่อรอทุกคนเป็นแบบเดียวกันทุกร้านไม่มีอะไรมาให้ละรอขึ้นสามสิบเอ็ดเราจะเห็นว่าวันต่อมายังปิดร้านอยู่นะ เออมันคงไม่ขึ้นไปกว่านี้ละสามสิบเอ็ด สามสิบสองล้านกีบนี่แหละมันก็จะนิ่งแต่คือยังไงอะฉลองจนเสียงแตกหมดกินเบียร์กัน <laughs> หรือเปล่านะอันนี้เราไม่รู้นะ นั่นคือเรื่อง การที่ประสบความสำเร็จอย่างมากที่ดึงทองจากมือประชาชนและให้ประชาชนไปถือเกี้ยกระดาษไว้นะ <laughs> โอ้แบบ สุดยอดแห่งการ โคตรต้มกันเลยนะผมว่านะในความคิดผมนะ แต่สิ่งที่จะได้กับคลิปนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดเป็น สร้อยก็คือ ความที่ไม่เคยเชื่อมั่นเลยว่า ใครจะเอาเงินบาทมาแลกให้เขา เขาก็เลยบอกว่าอย่าหลอกตัวเองเลยที่จะใช้เงินกีบในระบบ เพราะว่าเธอเองมีปัญหาในเรื่องการแลกเงินบาทเพื่อจะไปซื้ออาจจะไปซื้อทองคำด้วยซ้ำไปนะที่ใช้เงินบาทนะ เเพราะว่าเธอค้าทองนะส่วนแม่ค้าอื่นไม่ต้องพูดถึงครับคนที่จะมาซื้อผงชูรสน้ำปลาจากไทยเนี่ยการหาแลกเงินบาทนี่ ยาก ยากมากทำไมราคาวิ่งขึ้นตลอดสินค้าเพราะว่าในตลาดไม่ได้เขียนใช่ไหม หกร้อยห้าสิบห้ากีบต่อหนึ่งให้แลกต่อหนึ่ง บาท ก็ไม่มีบาทแลกให้เขาไอ้ที่เขาแลกไปนะหายวับไปกับตานะเข้าธนาคารแล้วไม่มีแลกออกเพราะฉะนั้นนี่ ถ้าจะดูคนนี้คือพวกแม่ค้าพวกค้าขายเนี่ยลำบากมากในการที่จะหาเงินบาทไป ไปต่อทุนเพื่อเอาของมาขายเพราะฉะนั้นเธอก็เลยว่าบอกว่าอย่าหลอกตัวเองเลยที่จะแก้ปัญหาเรื่องเงินบาทนี้ได้ ส่วนใครจะคิดไปว่า <coughs> ต้องใช้เงินบาท ไปเรื่อยๆแล้วค่อยๆปรับอันนั้นน่ะมันเป็นแนวคิดที่น่าจะถูกต้องนะ การที่จะปรับให้ค่าเงินกีบแข็งได้ ก็ต้องเป็นยังไงครับต้องมี สินค้าของตัวเอง มีงบดุลบัญชีที่ ไม่ขาดดุล นะ ทำให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้นถ้าดูแล้วลาวมีไหมแบบนี้ไม่มีนะครับ คงอีกไกลที่จะทำให้เสถียรภาพค่าเงินนี้อยู่หยุดได้ผมว่านับจากนี้ไป ทองก็จะขึ้นกว่านี้เพราะอะไรเพราะเงินจะลดลง ทองก็จะขึ้นกว่านี้แล้วเงินบาทก็จะวิ่งเข้าไปแตะ หลักล้านนี่อาจจะมี ไม่เกินไม่เกินครึ่งปีด้วยซ้ำไปเพราะอะไร วิกฤตการครั้งนี้เนี่ยได้ของไปเยอะ อาจรวมทั้งอาจจะมีคนเทขายเงินเหมือน บางช่องที่ผมออกเมื่อวานนี้ให้ดูว่าเงินไม่คนไม่ต้องการเงินบาทเท่าไหร่ความจริงคือพูดหลอกนะ อาจจะเก็บหอมรอมริบไปเรียบร้อยเงินดึงเงินออกจากตลาดการค้าไป ทำให้ความต้องการเงินบาทจะสูงขึ้นเป็นทวี เพราะฉะนั้นนี่หกเดือนข้างหน้าเงินบาทอาจจะวิ่งไปแตะที่หนึ่งล้านกีบได้เขาลือนะบอกว่าซูเปอร์ริชเนี่ย ในไทยเนี่ย ไม่รับแลกเงิน สกุลกีบเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเสาะหานะวันนี้มานำเสนอในการวิเคราะห์ว่า นี่แหละอย่าหลอกตัวเองเลยว่าจะจะไม่ได้ใช้บริการเงินบาท โอเคนะครับเช้าวันนี้ พอได้วิเคราะห์กันพอปวดหัวก่อนเข้าทำงานนะครับสวัสดีครับ